วันนี้มาทานไก่ทอดกันนะครับไก่ทอด วันนี้มาทานไก่ทอดกันนี่ไงนี่ไงนี่ไง
กินแบบไหน
หรือจากข้างบนนู่น
โด
ข้างบนก็มี
เอ้ยจะกินแบบไหนอ่ะ
วันนี้มากินไก่นะครับ กินไก่ Texas นะครับวันนี้
129
มานั่
บอกให้เอา75 2 ชุด
งรอทานไก่ นี้มาทานกับเพื่อนสองคนนะครับ ไก่ทอดนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำกิน
น้ำครีมรีฟิล
ไก่มาแล้วนะครับเดี๋ยวมากินไก่ด้วยกัน
อร่อยนะ
อันนี้เพื่อน วันนี้โชคดีวันนี้เพื่อนเลี้ยงขอให้รวยๆขอให้รวยๆขอให้มี คอมเยอะๆขอให้ได้นะครับเยอะๆนะครับ กินไก่กันนะครับ อันนี้ทานน้ำชา วันนี้ก็อร่อยเนาะ น้ำชาหน่อย
ชาพีชาเนสที
ใช้ได้
ชอบกินชา
อันไหนชอบกินอันไหน
ชอบกินชาแต่ก็นอนไม่หลับแต่ชอบกิน
กินชานอนไม่หลับอ่ะ
มีคาเฟอีน
เอ้าเหรอเอ้าไม่รู้แล้วเนี่ย
ชานะมันมี
ไม่รู้ว่าชามีคาเฟอีนนะเนี่ยแล้วจะนอนหลับไหมเนี่ย
ชาเขียว
ไก่ละร้อน ไก่ละร้อนอร่อยดีนะครับไก่ละร้อน
เก็บไม่ได้ว่ะ จิ้มยังไง จิ้มกับอะไรมันอ่ะ ไก่ แกะ
วันนี้เป็นฝรั่ง หนึ่งวันกินอาหารฝรั่ง ไก่ร้อนๆชิ้นใหญ่ๆ เฟรนช์ฟราย
ชอบกินที่มัน กินยาก
อันนี้เขาล็อกกระดูกหมดแล้ว
ก็มัน
ล็อกกระดูกหมดแล้วสบาย
กินเลยเนื้อมันแน่นเลย ไม่ชอบกินหนัง
อันนี้มีแก๊ปมารอ
เออ
แก๊ปมารอเยอะ
ตอนเย็น
จัดร้านได้สวยนะ เติมน้ำได้ตลอด ใครไม่อยากขาดทุนก็เติมน้ำบ่อยๆเติมน้ำได้ตลอด คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวพาท่านมาทานไก่ทอด Texas นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปตาต้ามาโดยตลอดขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมากๆนะครับ ขอจบคลิปวันนี้เป็นแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ